แต่งหมดไปเกือบ สองแสนนะผมวันนี้เหลือแค่ สี่แสนกว่าเท่านั้นเลยกับ Isuzu D-Max สี่ ประตูตัวเตี้ยจัดทรงครบทุกระบบ โอเคนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่า ด้านหน้านะครับผม ตัวนี้เป็นรุ่น สองพันยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด ครับ ลูกค้า หนึ่งจุดเก้า เอส ครับผมอ่ะกระจังหน้าโครเมียมครับผม แต่งมายันโลโก้นะสแตนเลสอย่างดีเนี่ยอือหือเนาะสำนี้ก็เอาอ่ะฝาครอบอ่ะคาร์บอนนะครับ Kevlar คาร์บอน Kevlar นั่นเองอ่ะสแตนเลสนะครับผมติดครอบไฟนี่ใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆนะ ตัวนี้ต้องบอกกันเลยนี่ไล่อากาศนะครับ มีมาให้หมดแล้วไล่ลมไล่อากาศนะครับผมเจาะจริงอะไรจริงเนาะยางเดี๋ยวเปลี่ยนให้อีกทีแม็กเดี๋ยวเปลี่ยนให้อีกทีหนึ่งนะครับผมถ้ามาจากคลิปนี้เหมือนเดิมนะ เอาแม็กฟรีไปหนึ่งชุดอ่ะตามนั้นแล้วกันป่ะไปต่อปึ๊บอ่ะให้ดูก่อนแล้วกันนะ sample ก่อนด้านในนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะ นี่ให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวมาแนะนำอีกทีนึงว่าอะไรเป็นอะไรนะ นี่ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้ว เก็บมาให้หมดแล้วนะครับผม กันรอยนะครับผมนี่แม็กเดี๋ยวเปลี่ยนให้อีกทีหนึ่งนี่หมดแล้ว อันนี้ก็กันสะบัดเนี่ย <laughs> กันสะบัดนะครับผมสุดยอดนะ ไปไหนแล้วไม่รู้สภาพเพิ่งเข้ามาแล้วกันครับผม สภาพล้างจอดครับพี่อืมอันนี้ก็เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรโครเมียมกันรอยนะครับผม สุดยอดชุดหนึ่งก็ประมาณหลายพันนะอ่ะไปไปดูด้านในกันหน่อยดีกว่าปึ๊บมาโอ้โห โคตรสุด อ่ะคันนี้เนี่ยถ้าดูจริงๆเนี่ยคือรถใหม่เลยถุงยังไม่ได้แกะนะครับผมอ่าแต่ว่าพูดง่ายๆออกมาปุ๊บเอาไปเข้าเอาไปทำเลยนะครับผมแล้วก็จอดนะครับนี่จับที่จับนะครับผมโครเมียมอย่างดีโอ้โหน็อตเลสซิ่งนะครับผมพวงมาลัยครับผมนี่ปรับได้อีกต่างหากโคตรโหดเพียขับอย่างนี้เลยนะนี่ฮะอย่างนี้เลยนะครับผมอ่าแล้วแต่ถนัดละกันนะครับผมแต่ผมไม่ถนัดอ่าผมขับดีๆนี่แหละอ่าปรับเอาจะขับยังไงก็ได้นะครับผมแล้วแต่นี่นี่นะโอเคนะอืมแล้วก็อะไรอ่ะมีอันนี้คือที่ปัดน้ำฝนนะครับผมคือมือเราไม่ต้องเอื้อมไปถึงตรงนี้เราใช้นิ้วตรงนี้กระดิกเอานี่สุดยอดเลยนะที่ตีไฟเลี้ยวเนี่ยโอ้แค่นี้ก็แต่งกันเนาะสูอือฮึเนี่ยที่ตีไฟเลี้ยวมีแค่นี้ครับผมไม่มีอะไรมากถ้ามองรายรายละเอียดจริงๆแต่ว่าก็คือของมันต้องมีอะเนาะถูกไหมเออมันต้องมีจริงๆนะครับผมระบบไฟทุกอย่างปกติเลยครับผมแอร์เย็นเพียงพอปกติอันนี้แต่งพอสวยงามไม่ใช่ครับลูกค้าอ่าวัดรอบวัดโวลต์วัดวูดมีให้ครบนะครับผมวัดวูดเอยอะไรเอยอันนี้เสียดายเนาะถ้าวันไหนได้พาไปขับนะครับผมนี่รอบรอบมาแป๊บเดียวรอบ นี่รอบมาเหยียบมาเหยียบมาน่าจะ remap มาแล้วด้วยอ่าไม่ต้องทำอะไรมากนะครับผมตัวนี้ อ่าโอเค แอร์มือหมุนปกติไม่มีอะไร อีซูนะครับถ้าซื้อแต่งซื้อ อะไรหลักร้อยหลักพันใช้ได้ครับผมเบ้าหน้าจอเดี๋ยวไปเปลี่ยนเอาเกียร์ manual ธรรมดานี่ ให้ดูกันเลยนะครับ ด้านในก็จะมีแค่นี้แหละครับเดี๋ยวไปดูด้านห้องเครื่องกันหน่อยดีกว่า อ่าเปิดมาห้องเครื่องนะครับผม นี่นะเครื่องนี่สภาพแบบเป๊ะมากต้องแยกนะครับผมระหว่างเครื่องกับท่อเครื่องนี่คือเงียบ ท่อเนี่ยคือดังอ่ะถูกไหมล่ะครับอ่ะต้องแยกกันก่อน ใส่มาหมดแล้วครับพี่ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนี่ไล่ข้างมาพร้อมโอ้โหสุดยอดนะ นี่แมปมาด้วย ท่อหน้าเพลาอีกต่างหากจบจบเครื่องนี่นิ่งเลยครับ ต้องต้องให้ฟังให้ เครื่องนิ่ง แต่ท่อก็มีเสียงพอพอพอโอเคเหมือนเดิมครับผมก็ง่ายๆครับแต่งหมดไปเป็นแสนนะครับผมแต่งให้อีกแต่งให้แสนกว่าแล้วก็ลดไปอีกแสนหนึ่งเหลือแค่สี่แสนกว่าเท่านั้นเองผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดแปดพัน แอดบ้านเขียว เก้าเก้าเก้า เอ็น วันนี้ขอตัวลาไปแล้วสวัสดีครับ